บินโยนไป โยนไปบนอากาศเลย โยนนี่ ไหนเขาให้มั่งดิ โอ้ยนั่นอะไรอ่ะนั่นก็นกหรือเป็ดหรืออะไร ว้ายจิกไหมจิกไหมจิกไหมจิกมือกูเจ็บ <laughs> กูเสียว ให้ก็ให้กูก็อ้ายเอาสิลูกอ่ะ <laughs> ทำไมมันกลัวเราอะวะ
โยนสิโยนโยนนะ
เอาโยนโยน
เฮ้ยไปแล้ว
เอาทีละอันพอ
โยนทีละอันเลย
เอ้ยเอ้ยมันจิกมันอากาศเลยเว้ยป๊อกเมื่อกี้มึงเห็นไหม
เออ
ฟา บโอ้ยลูกร่วง ต้องโยนไปสูงๆบนอากาศโยนทีนึงไปลองเด้ลองเด้หนึ่งสองสามเฮ้ยเก่งเว้ย นกแตกตื่นเสียง โอ้ยตรงนั้นเยอะมากเลย ลองให้มั่งดิป๊อก
พอแล้ว
โยนไปบนสูงให้ป๊อกลองโยนสิครับที่รัก
ไม่โยนแล้ว
ว้าเก่งจังเลย
ว้า
นกเก่งจังวะเอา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 เฮียเอาเอาเอาพวกหลุม <laughs> เอ้ย
ว้า
เฮ้ยเก่งว่ะ